ป่นปลาพี่น้องเอ้ย หล่นบ่ สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับ กับบ่าวเชน เชนโซ้ย ชาแนลครับผม มาครับพี่น้อง มื้อนี้ได้ป่นปลาถ้วยใหญ่ๆ ครับพี่น้อง เบิ่งแม่น้องลูกกี้นะครับ ป่นสู่กินครับมื้อนี้ ถ้วยใหญ่ๆ ครับพี่น้อง เทบ่ยังบ่เบิดอยู่เต็มครกเนาะ <laughs> มันล้นถ้วยก็เลยเอาพอดีนี่แหละครับ ผักกับผักแกล้มมาเป็นสวนอีหลีครับพี่น้อง เบิ่ง มีทั้งบักพริกเนี่ย ผักหอมเนี่ย แตงกวา บักเขือนะครับ ผักกาดดอกแน่ ผักสลัดแน่ โอ้ หลายแนวครับ อันนี้จักแม่นต้นอิหยังแม่น้องลูกกี้เพิ่นอัน <laughs> จัดมาให้บ่าวเชน ผักหนอกก็มี บักแอปเปิลก็มาพี่ <laughs> มาครับมาพี่ กองข้าวตั้งทั้งข้างนะครับพี่น้อง บรรยากาศอยู่ท่งอยู่ท่าอยู่นาคือเก่านะครับ มื้อวานนี่กะบ่าวเชนก็หยุดไปมื้อหนึ่งนะครับ บ่ได้เฮ็ดคลิปเพราะว่าพาแม่น้องลูกกี้เพิ่นเมือเลือกตั้งนะครับ เอา สำหรับมื้อนี้ก็เอาเมนูแซ่บๆ อาหารอีสานบ้านเฮานะครับ มาฝากมาต้อน มาครับมา แซ่บๆ นำบ่าวเชน ซดเอาโลดพี่น้องเอ้ย มันถ้วยใหญ่ <laughs> บ่ต้องจ้ำแบบโบราณนะครับ ซดเลยคู่มื้อเนี่ย แซ่บพี่น้อง แม่น้องลูกกี้เพิ่นเป็นคนเฮ็ดอาหารอีสานแซ่บ ลงซ้ำพี่น้องเอ้ย โอ้ ฝูงบินต่ำ เร็วครับ แอปเปิ้ลสุก กินกับป่นปลาเบิ่งกันนะ หวานจ่วยๆ กันกินกับผู้เฒ่า ผู้เฒ่าตีมือไว้เด้อครับพี่น้อง <laughs> เพิ่นบ่ให้ซดป่น ต่อเพิ่นให้จ้ำเอา ป่นถ้วยซ้ำเนี่ย กินอยู่ 3 มื้อก็บ่เบิด ขั่วแล้วขั่วอีกอยู่หั่นพี่น้องเอ้ย <laughs> ผักหนอก ลมมาทางนี้พี่น้อง อันนี้บักหมากกระเจี๊ยบบ่ เบิดมื้อก็บ่ลม มาลมยามคนกินข้าว <laughs> กินกับผักหลายๆพี่น้อง ขาดหยังวะเตะ ป่นปลา ขาดส้มเสี้ยน <laughs> ส้มผักเสี้ยน เข้ากรุงเทพฯไปสั่งกินนี่ก็ ป่นปลาหนึ่ง ส้มเสี้ยนหนึ่งโลดนะพี่น้อง <laughs> เข้ากันคือหยังเนี่ย ก้าง เกือบตัวเนี่ย ผักกะหลายครับ กินจนบ่เบิดทุกอย่าง <laughs> จักมันชื่อว่าหยัง หอมๆ คือมันสะเภาอะ จืดๆ ไปฮะ ขออนุญาตกินโผเบิ่งหนึ่งพี่น้อง <laughs> สดอร่อย มันจะคัก หวานสดของหวานเถอะเตี้ย สด สดบัดใดลมมาบัดนั้น จังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ได้เมียเฮ็ดกับข้าวแซ่บ มันก็เจริญอาหารจักหน่อย <laughs> โบ้คักหลาย อิ่ม ลมก็เย็นว่อยๆ เป็นตานอนเว็นคือหยังนี่พี่น้อง บรรยากาศกะนี่แหละครับ อีสานบ้านเฮากะ เสียงลมแหน่ เสียงนก เสียงไก่ จั่งซี้ล่ะครับ อยู่ท่งอยู่นา ลมเย็นว่อยๆ ก้าง ย้านก้าง ย้านมีก้าง บัดสุดท้าย <laughs> กินจนสิแล้ว แต่ว่าก้างคาคออีกเด้เนาะ โบ้ คักหลาย แซ่บอีหลีพี่น้อง กินแล้วผู้เฒ่าเพิ่นก็ว่าให้ปิดของเขา เมียสิป๋า น้ำรองคอจักหน่อยครับ โอ้ คักหลายบาด อิ่มคักอิ่มแน่พี่น้องเอ้ย เอา ได้แนวแซ่บๆ อาหารอีสานบ้านเฮานะครับ มาฝากมาต้อนมื้อนี้ก็ได้นะครับ กับบรรยากาศลมเย็นว่อยๆ คือเก่าล่ะครับพี่น้อง แซ่บคักอีหลีนะครับ จัดป่นปลา โดนเติบแล้วครับ บ่ได้มากินใส่คลิปนะครับพี่น้อง แล้วก็บ่ได้กินพร้อม เมื่อคืนนี่คิดอยากแฮงจนฝัน <laughs> ฝันว่าได้กินป่นปลา มื้อเช้าก็เลยบอกเพิ่นจัดให้ซะ ให้แม่น้องลูกกี้นะครับ ซื้อปลามาเฮ็ดสู่กิน เป็นปลาอิหยังก็ล่ะ ปลานิลว่าซั่น เพิ่นว่า ปลาดุกบ่มีว่าซั่น อยู่ตลาด แซ่บคักอีหลีพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ